มีใครรู้สึกเหมือนบุ๋มไหมเวลาเขาอยู่ด้วยกันน่ะ ทุกคนดูอาการธนดลนางจะดูง่ายมาก นางจะดูง่ายมากว่านางอยู่ด้วยกันแล้วนางมีความสุขนางคุยกันนาง happy มีแต่รอยยิ้มเสียงหัวเราะธนดลมีความสุขที่ได้กวนเขาไปโอดิโอวันนี้บุ๋มรู้สึกแปลกๆบุ๋มก็รู้สึกว่า เธอมีความสุขอะเธอแบบ relax อะ ไม่เครียดไม่อะไรอย่างเงี้ยดูมีความสุขดูไม่กดดันดูไม่อะไรไม่ใช่ทุกทีไม่ไอ้นี่นะคะ เฉพาะวันนี้นะ ดูเขามีความสุขทั้งคู่อ่ะ เขาไม่ได้อะไรเลยค่ะฉันดูไปยิ้มไป ดูสิใครดูไปยิ้มไปเหมือนบุ๋มบ้างอ่ะ เขาน่ารักเวลาเขาอยู่ด้วยกัน นี่แหละชิปคู่ของพวกเราแค่ เมนเราอยู่ด้วยกันน่ะเราก็ยิ้มแล้วอ่ะเนาะ มันเป็นอะไรบอกไม่ถูกเวลาธนดลคุยกับปายมีความรู้สึกว่าเป็นอีกโทนเสียงหนึ่งเป็นอีกแบบหนึ่งดูนางคุยกับปายนางจะ คุยไปยิ้มไปอ่ะพูดไปยิ้มไปอ่ะพูดอมยิ้มอ่ะ นางมีความสุขอ่ะพูดกับเพื่อนเพราะด้วยเด้อจะบอกให้
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
แล้วก็ มีเพลงใหม่อีกไหม
ต่อไหนดิ
โอ้ โอ้ยถูกใจคักแน่
เขาได้นะ
โอ้ ทำนองคล้ายๆกัน
ช่วงจบแล้วมันโซโล่มันเข้าได้ปะ เข้าได้ปะช่วงจบแล้วโซโล่ เมียของผู้ขาสูงขาวยาวตึง แม่ขอข้อหนึ่งอย่าเห็นผู้แม่อกหัก ก็เมาแม่ขอเลยต้องรับปากที่แม่ลาเอาปากอย่าเห็นผู้แม่เสียใจ มันเป็นเรื่องอะไรนะ เขาได้
โอ้ย ภูมิใจคักแน่
เมียของผู้ขาสูงขาวยาวตึง แม่ขอโคหนึ่งจะเห็นผู้แม่อกหัก
หลายครับ
คำเอาแม่ขอเลยต้องรับปาก ที่แม่ลาเอาปากจะเห็นผู้แม่เสียใจ โอ้ โอ้ยเรื่องอะไรเนาะ ซึ่งแล้วน้ำใจชาใช่
โอ้ย ถูกใจคักแน่
ฮะบ่ได้ไอ้ทำทาด้วย
อ่ะ
ฟิวมันไปเอง
อ๋อโอเค
จังเล่นกัน
เอาเพลงยังต่ออีกไหมเนี่ย
เดี๋ยวซิมี่ตอนนี้เขากำลังแต่งมาอยู่ครับที่แรกว่าเสียวอีกเพลงหนึ่งแต่ว่าชื่อมันไม่ค่อยดีเท่าไหร่
อ่ะชื่อว่าอะไรครับสามารถบอกหน้าเวทีได้ไหม
เพลงตด
ตดตดหมายถึง ตดออก
ไปฟังดูนะ
อ่ะมี
ไปฟังดูนะที่ไอวิทย์มันแต่งเพลงตด
อ่ะ
อุบาทมากเลย ฮะ ร้องไม่เป็นแต่ ฟังดู
แต่จะเอามาร้องใช่ไหมครับ
แต่ความจริงคือดาวมีไว้เบิง ไม่เอาเพลงนี้เดี๋ยวรอเพลงใหม่ เอาเพลงที่นี่แหละร้องให้ FC เรานี่แหละ
เพลงอะไรที่ไปอัดมาที่ไปอัดมา
เป็นเพลงใหม่
อ๋อขอโทษที่ตั้งคำถามเยอะไปหน่อยครับ
อ๋อ โอเคโทษ
ขอโทษที่ตั้งคำถามเยอะไปหน่อยครับ
เพลงที่ไปอ่านมาบ่
อ่ะ
เอาจริงคือยังไม่ได้ ชื่อเพลงยังไม่มี
แต่อัดไปแล้ว
ครับ
อ๋ออ่ะ
คือตั้งชื่อเพลงมาแล้ว
อ่ะ
ไปซ้ำกับ ปูพงศิษฐ์และคาราบาว ก็เลย กลัวเขา search ขึ้นมาแล้วเขาจะไม่ฟังของเราอะนะ
อ๋อ เพลงประมาณไหนครับ
จำยังไม่ได้
โอเค
<laughs> เปิดเนื้ออ่าน เมื่อจะมาเศร้าเพราะอย่างจังหน่อยสิเฮ้ย
เพิ่งตื่นนอนมาเนี่ยอยากไปเล่นโกคาร์ทว่ะ
ตรง
อะไรนะครับ เอาเหรอ เขามีโกคาร์ท ผมเคยมาเล่นที่นี่อยู่
มันไม่ใช่โกคาร์ทนั่นไป
โกคาร์ท
นั่นแม่
เออ buggy
โอ้ชิมวนบ่บักกี้ขี่อยู่นี่
ฮะ
เอาเศร้าในท้องห้วย เสียงโลโซ่ เพลงยัง
เส้นทางลูกผู้ชาย
อย่า
เออตัวนี้มา หากว่าเธอผ่านมาได้ยิน หากว่าเธอก็คงรู้ดี ว่าเป็นฉัน
เมียหมูแม่
บอกให้เธอคนเดียวอาจไม่เกี่ยวแต่สำคัญ เพราะฉัน นั้นอยากให้เธอได้ฟัง จะบอกแต่โทรไปหาเธอ เรื่อยไป
คนแก่
ได้ยอมแต่ใจชอบเธอไม่เบา
เรา
แต่ใจก็ยังไม่รู้เลยว่าเธอไม่ชอบเรา ไม่สนและไม่เอาไม่อยากคุย
ก็เลยมาร้องเพลงบอก ให้เธอนั้นเข้าใจส่งให้กูร้องหรือกูเองจะร้อง
ทำลงไป
ใจสั่งมา
เอาไป
อย่าโกรธเลยนะ คนดียกโทษที่ฉันนะแก้วตา คราวหลังเธอไม่มาจะไม่โทษ
และสุดท้าย
แม่นปะวะ
โซโล่
ก็เลยมาร้องเพลงบอก
แค่อยากให้เธอนั้น
เข้าใจ
สิ่งที่ฉันทำลงไปใจสั่งมา
เมียหมู่แม่
อย่าโกรธเลยนะคนดียกโทษให้ฉันนะแก้วตา คราวหลังจะไม่มาจะไม่โทร และสุดท้ายที่ในหัวใจ มันรำลา อยากจะมองหน้าเธอ อีกสักที ก่อนจะลาเธอไป คนใจหน้าตาดี ขอโทษเธอสักทีจากหัวใจ มันมีหนึ่งคำ ที่ยังค้างข้างใน คำพูดลูกผู้ชายฉันชอบเธอโอ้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 เย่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  ขอบใจเด้อ ไม่ รู้ นี่แหละ intro เพลงนี้เลย
เพลงอะไร
ผ่านไป2 ปี ที่เธอ เราเล่นเราเล่น
เฮ้ยเฮ็ดยังไงเฮ็ดเว้ย เอา เดี๋ยวอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง บ่ให้ไปก็คือสิบ่ให้นุกดอกเพิ่งส่งเลย เอ้ยซุ่ม เอา ซุ่มเถ่าเว้ย ฮะ โอ้อย่าใช้คำว่าให้นุก อย่าใช้คำว่าให้นุกกับปาย
แม่